สวัสดีค่ะ จากบริษัทสตีลเมทัลนะคะ วันนี้จะมาแนะนำตะแกรงอลูมิเนียมฉีกรุ่น XS81 New Mega นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดตาให้ดูนะคะ ขนาดตาจะอยู่ที่ 80 มิลนะคะ คูณ 200 มิลค่ะ ความหนาของตะแกรงนะคะจะอยู่ที่ 2 มิลค่ะ สันตะแกรงหนา 30 มิลนะคะ ขนาดแผ่น4คูณ8ฟุตค่ะ หรือเมตร22คูณ2เมตร44 ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อที่ Line @steelmetal www.steelmetal.co.th นะคะ เบอร์ติดต่อ 0632078300 ถึง 8305 ค่ะ งานโปรเจกต์ติดต่อเจ้ใหญ่นะคะ 0805537077 ค่ะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง Steel Metal ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ